อัปเดตข่าวและสถิติของ LISA รอบเช้ากันค่ะลิลลี่ LISA เพิ่งมาลงรูปใน ไอ จี ลุคแม่สาว Labubu นะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ คอมเมนต์ และกดแชร์รูปรัวๆได้เลยค่ะ ขอเริ่มกันด้วยเรื่องแรกเลยนะคะ ต้องหนีไม่พ้นข่าว Labubu อยู่แล้วค่ะ จากสำนักข่าว เอ News บทความเขียนถึงกระแส Labubu ดันยอดขาย Pop Mart พุ่ง สองร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ กำไรพุ่งทะยาน สี่ เท่า ไอคอนระดับโลกอย่าง LISA คือหนึ่งในเซเลบริตี้ที่มีส่วนช่วยผลักดันกระแสความนิยมของ Labubu ให้แรงยิ่งขึ้นอย่างมหาศาลค่ะ จากของสะสมเฉพาะกลุ่ม Labubu ได้ก้าวเข้าสู่การเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกในเวลาอันสั้น ปัจจุบันสร้างรายได้ให้กับ Pop Mart กว่า หนึ่งในสาม ของยอดขายทั้งหมด เหล่าคนดังอย่างรีฮันน่า LISA และเดวิดแบ็คแฮมนะคะ ต่างก็ถูกจับภาพได้ว่ามี Labubu อยู่ในครอบครอง ทำให้มันนะคะไม่ได้เป็นเพียงแค่ของเล่นแต่ยังเป็นแฟชั่น accessory สุดฮิต กระแสนี้เองนะคะส่งผลให้มูลค่าการตลาดของ Pop Mart พุ่งทะลุ สี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แซงหน้าบริษัทของเล่นยักษ์ใหญ่อย่าง Mattel และ Sanrio เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และล่าสุดนะคะแสดงให้เห็นว่าทีม LISA เนี่ยเขาลงทุนกับทุกโชว์ของ LISA จริงๆนะคะ เก็บทุกเม็ด คือลิลลี่เนี่ยขอแค่ชุดไม่ซ้ำหรือว่าไม่ใส่วนเป็นสิบรอบก็พอนะคะ แต่ดูนี่สิคะอย่างหน้ากาก Labubu นะคะ ก็ต้องใช้ทีมแยกไปทำอีกหนึ่งนะคะ ชุดส่วนชุดหน้ากากส่วนหน้ากากค่ะ ทั้งที่ LISA เนี่ยใส่หน้ากาก Labubu เนี่ยขึ้นโชว์ไม่ถึง สิบ วิอะแก โดยข้อมูลอัปเดตจากคุณคิชชาบาน่านะคะ เราได้สร้างหน้ากาก Labubu แบบ custom พิเศษสำหรับการแสดงของ LISA บนเวที Deadline Tour ที่ลอนดอนนะคะ อยู่ภายใต้การดูแลและกำกับโดยคุณเบสแลนด์สไตลิสต์คนดีคนเดิมของ LISA ค่ะ หน้ากากชิ้นนี้นะคะ ถูกออกแบบด้วย ทรี ดี โมเดลและพิมพ์จากพลาสติกน้ำหนักเบาและยืดหยุ่นค่ะ ก่อนเคลือบด้วยสี matte เป็น base นะคะ เพื่อเตรียมสำหรับการลงรายละเอียดการ paint เพื่อให้ได้เอฟเฟกต์แก้มชมพูอันเป็นเอกลักษณ์ของ Labubu ค่ะ เราใช้เม็ดสีไมก้าโทนชมพูพ่นไล่เฉดสีแบบ airbrush รอบดวงตาจมูกและขอบใบหน้า ดวงตาถูก paint ด้วยสีขาวมุกเพื่อให้เงางามมีมิติ ขอบตาถูกตัดเส้นด้วยสีดำเพื่อเพิ่มความลึกก่อนปิดด้วยเลนส์ไวนิลใส สุดท้ายเราเคลือบงาน paint ด้วย coat เงาแบบ high gloss และเติมความสมบูรณ์แบบด้วยการบุขน fur ชมพูเทียมที่ขอบหูเพื่อให้เข้ากับสีชุดของ LISA บนเวที ขอบคุณคุณเบสแลนด์ที่ชวนเรามาร่วมงานสุดพิเศษครั้งนี้ เป็นไงล่ะคะ ลงทุนเวอร์ค่ะ ต่อมานะคะล่าสุดเจดเทอร์วอลนะคะหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังจาก Little Mix ได้ไปดูคอนเสิร์ต Blackpink และได้ถ่ายรูปคู่กับลิซ่าด้วยค่ะ ลงสตอรี่ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ทั้งคู่เนี่ยดูสนิทสนมกันมากเลยนะ ไปไวๆเลยนะคะ ต่อมากันที่ข่าวของนักแสดงชื่อดังนะคะ ที่มีโอกาสคว้าชัยชนะในงานประกาศรางวัลเอมมี่ในปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ ก็คือคุณ Parker Posey นะคะ ล่าสุดได้ให้สัมภาษณ์กับ Deadline ถึงลิซ่าว่า เมื่อย้อนเล่าถึงการเติบโตมาในเส้นทางนักเต้น Parker Posey ได้เผยว่าเธอรู้สึกประทับใจอย่างมากที่ได้ชมการแสดงของเพื่อนนักแสดงร่วมจออย่างลิซ่านะคะ ในบทบาทมุกจากซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นสาม ค่ะ โดยเฉพาะฉากร่ายรำพิธีกรรมที่ถ่ายทำณรีสอร์ทหนึ่งในช่วงเวลาที่ฉันมองว่างดงามที่สุด คือการได้เห็นลิซ่าร่ายรำในฉากกลางคืนที่รีสอร์ทประเทศไทย ช่างเป็นดินแดนที่งดงาม และเมื่อได้เห็นลิซ่าพร้อมกับเหล่านางรำคนอื่นๆ ซ้อมบนเวทีในชุดที่อลังการ มันช่างดูราวกับภาพมายา เสมือนพวกเขาเดินลงมาจากฟากฟ้ากันเลยค่ะ คุณแม่พูดถึงลิซ่าเกี่ยวกับฉากนี้ตลอดเลยนะคะ สงสัยจะตราตรึงในหัวใจคุณแม่ค่ะ เช้านี้นะคะก็ช่วยไปโหวต วี เอ็ม เอ และ stream เพลงให้กับลิซ่าด้วยนะคะ Dream เนี่ยยอด stream ลดลงเยอะอยู่นะคะลิลลี่ เดี๋ยวหนูจะแปะ playlist ไว้ตรงคอมเมนต์อีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปฟังกันด้วยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เช้านี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ